เอาทำไมอ่ะให้ซื้ออะไรกิน
มาอีกแล้วจดหมายอ่ะ
โอ้ย
เอ้ยไป
เดี๋ยวก็ไปทำไปไปซื้อของกินก่อน สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปเดินตลาดนัดไปรษณีย์ดีกว่า ว่ามีอะไรกินบ้างไปกับพี่หนุ่มนะไม่ใช่ตลาดนัดตลาดไปรษณีย์แหละ ไปดูว่ามีอะไรพอจะซื้อได้บ้าง ไปค่ะ หาอะไรกินกันดีกว่าเพื่อนๆ หอยทอดด้วย พี่หนุ่มเอาอะไร เอาอะไรพี่ ตับเหรอ ของกินกับเพื่อนๆ พี่หนุ่มพี่หนุ่มเอาอะไร
ดูก่อนน้องกินอะไร
ไม่รู้เลยเดินดูก่อนเหมือนกัน หาของกินกับเพื่อนๆหมูทอด ขนม หาอะไรกินดียังไม่รู้เลยจะซื้ออะไรกินดีนะทุกคน ลูกชิ้น ไก่เหรอ เอาอะไร
อะไรวะ
สี่สิบบาทได้แหละไก่
กินปะ ไม่เอากินเจป่ะวันนี้วันพระ
ไม่ได้กินไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวไม่
นี่ไงเดี๋ยว
เกี๊ยว เกี๊ยวกุ้งอ่ะ สวัสดีทุกคนแล้วพามาเดินตลาด หอบ
ขายไงเนี่ย
เข้ามาเหรอ
เอาสอง
ขายไงอ่ะ
ห่อสิบสองเหรอ สองห่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
บ้านเดียวกัน
ไม่ไม่ไม่หนูไม่เข้าราชบุรี
อยู่ที่ไหนอ่ะ โอ
มั่วว่ะ
้ ทำเองใช่ไหม อร่อยชอบกิน
ค่ะทุกวันเออทุกวันจันทร์ที่มา
โอเคครับผม
อร่อยมาได้เลยเจอ
ข้าวหมากนี่นะโอเคมาราชบุรี จ้าจ้า
พี่หนูไม่ใช่คนราชบุรี
อ่ะพี่พี่พี่
แล้วพี่ พี่เขานึกว่าหนูเป็นคนราชบุรีไม่ใช่ราชบุรี ไปบอกเขาราชบุรีเขานึกว่าหนูราชบุรีไม่ได้ราชบุรีเลย ไส้กรอกค่ะคนไส้กรอกแดง เดี๋ยวเดินไปดูข้างบนบ้าง เอ้ย มีนี่ปะ ข้าวโพดข้าวโพดทอดเอ้ยข้าวโพดต้ม กล้วยสวยอ่ะ มีอะไรขายบ้างตรงนั้นไม่มีเลยเหรอ น้ำตาลผลไม้
ก็ ก็กล้วย
มะละกอ กล้วยค่ะเพื่อนๆอันนี้ตลาดเล็กๆนะตลาดขายของปกติของไปรษณีย์ตอนเช้าตอนกลางวัน มันดีกว่า
ถุงละยี่สิบจ้ะ
มันค่ะทุกคน ของทอด อันนี้มันอะไรป่ะ
มันธรรมดาเนี่ยแหละ
มันธรรมดาค่ะทุกคน ค่ะ โอ้ยร้อน อันนี้ในไปรษณีย์นะตลาดไม่ใช่อะไรนะพี่
สวนอาหาร
โรงอาหารโรงอาหาร
อืม
เอ้าป้าอยู่ตรงนี้เหรอ
ไหนอะ
เนี่ย ซื้ออะไรดี
นี่โฮลวีต
น่าจะเอาโฮวิดสักอันนะ
อืมไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาโฮวิดดีกว่าทุกคน หนูซื้อไม่รู้ไงไปซื้อไอ้นี่มาละปูอัดดีกว่าปูอัดอัน
อะไรยี่สิบ
สองอันแถมหนึ่ง
ยี่สิบเหรอ
เออนี่เดี๋ยว
ทุกคนยี่สิบบาท
เอาเปล่าแล้วแต่หนูนะ
ฮะ
อันเดียวยี่สิบ
ห้าหนูเอาอันเดียว
สองอันแถมหนึ่งเงี้ยเหรอ
เอาหยิบอันเนี้ย
เอามาคนละพี่อันหนึ่งแต่พี่เอาไปสองอัน เอาป่ะเนี่ย สองอันแถมหนึ่งอ่ะ
มัน โอเค
เออเอาไปแต่หนูเอาอันหนึ่งอ่ะจ่ายเท่ากันแต่พี่เอาไปสองจบป่ะ
เดี๋ยวยายสั่ง
เดี๋ยวก็แบ่งคนละซีก
โอ้ไม่เอาไม่เอาแบ่งอะไร
อ่า
อันนี้ของหนูฝากใส่ไปก่อน อ่ะแล้วพี่เลือกอีกอันหนึ่ง
มีกี่อันนี่
เอาปูอัดอย่างเดียวอ่ะปูอัด เอาไหม
ขนมค่ะทุกคน
นี่อะไร เอาแต่มันไม่มีเหรอ แล้วมันไม่มีปูอัดอย่างเดียว
น่ากินมาก หนูเอาปูอัดมานี่ ปูอัดกับทูน่าไง
เอาที่ว่า
พี่ อันเนี้ยปูอัดป้าป้าที่หนูเอาไปอ่ะ เนี่ยปูอัดทูน่าพี่เอานี้ไปก็ได้ไม่ใช่หมู
เออ
งั้นหนูก็เลือก อย่างเยอะได้ป่ะกินได้หมดอ่ะ น่ากินค่ะทุกคน ถูกด้วยป้าก็แถม ซื้อสองอันแถมหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ป้ายิ้ม ซื้อข้าวปะ
เยอะแล้ว นี่ขนมนี่ขนมไทย
เออขนมไทยของป้า
อันนี้ดอกอุไรทองอุไร
เห็นชัดๆว่าดอกกุหลาบบอกทองอุไร
นี่ทองหยาด
บุญ
ทองหยอด
อ่านี่มันดอกกุหลาบไม่ใช่บอกทองอุไรตรงไหนวะ
ไม่เขียนอุไรเอาวุ้นเหรอ
บุญลูก
โอ้โหตายตายตา
อ๋อตา
ไปปรับปรุงด่วน
รีวิวให้อะ
ยี่สิบ
รีวิวเดี๋ยวคนจะได้มากินนี่กินโอ้โห
ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบ
เฮ้ยถูกมากเลยป้า
เอาเถอะให้ซื้อเถอะ
ถูกมากเลยค่ะ
ยี่สิบจะยี่ส
ยี่สิบทุกอย่างในร้านนี้ยี่สิบหมด
ิบ
บ่า เดี๋ยวมาดูป้าเดี๋ยวป้าโมโหโดนด่า
โอเค
ไม่รักก็ไม่ได้
อยู่ๆบอกยี่สิบหมด ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวกลับที่ตั้งละ พาไปดูร้านป้านิดนึง ร้านน้ำค่ะ คนเยอะ เดินกลับที่ตั้งก่อนเดี๋ยวลงไลฟ์ข้างหน้าค่ะเพื่อนๆ กลับเลยดีกว่านะพี่หนุ่มเนาะ คนเยอะคนเยอะในนี้คนเยอะค่ะ นี่ขายอะไรอะขายตับคนเยอะมากขายตับ หอยทอดค่ะนี่ หอยทอดน่ากินมากเพื่อนๆ เอาค่ะทุกคน เราพามาเดินตลาดแป๊บหนึ่งเราจะกลับที่ตั้งแล้วเพื่อนๆ วันนี้ใครไปไหนเดินทางปลอดภัย ทำอะไรอยู่ขอให้มีความสุข จะกินอะไรก็ขอให้กินอย่างอร่อยนะเพื่อนๆ อยู่บ้านก็ขอให้มีความสุข กลับที่ตั้งแล้วเพื่อนๆ
ที่ตั้งกันแล้ว
กลับที่ตั้งค่ะ ร้อน ขอบคุณมากๆ อุตส่าห์เข้ามาดูกันขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกคน
เสียดายไปซื้อมันซะก่อน ถ้าซื้อร้านป้าอย่างเดียวน่าจะได้เยอะ ป้าขายถูกเนาะ ป้าขายถูกมากๆเลยเพื่อนๆ
ของบ่ายโมงยังเหลือเยอะแยะเลย
ฮะ
บ่ายโมงแล้วยังเหลือเยอะแยะเยอะเที่ยง
บ่ายอะไร ไม่ใช่ ป้าคือไม่มีใครเดินเข้าไปข้างในไง มัวแต่ซื้อข้างนอกอ่ะ
เออ เหลือบานเลยอ่ะ
แต่ข้างในก็ดีเย็นดี ข้างนอกร้อนตาย
ข้างนอกไอ้ข้างในถ้าเกิดขายหมดทำไงเนี่ย
เดี๋ยวแกก็แถม แบบเนี้ย
คือมันรีดได้ด้านนี้เสร็จปุ๊บ
กลับที่ตั้งอะทุกคน นั่งร้านเขารื้อแล้วนะ เห็นไหม เพื่อนๆนั่งร้านกำลังรื้อเลยค่ะ เนี่ย นั่งร้านหน้าห้องที่ทำงานอะ เนี่ยรื้อละ เดี๋ยวหน้าห้องเราอ่ะ จะไม่ต้องเดินแบบคุมอะไรแล้วนะ จะโล่งแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหม กำลังรื้อค่ะ จากชั้นเจ็ดเนี่ย จากหลังคา น่าจะ ชั้นสี่แล้วค่ะ ชั้นสี่อาคารจอดรถ ไปไหน ไปไหนเนาะ คุณจิตเปล่า อ๋อ ไปสวัสดีค่ะ ไปไปรษณีย์มาค่ะ ไปซื้อของ ซื้อของกินค่ะเพื่อนๆ กำลังเดินกลับ
เราเดินกลับสำนักแล้ว
อยู่ที่ไหน หลักสี่ค่ะ
เราเดินกลับสำนัก
กำลังเดินกลับที่ตั้งค่ะ
สำนักไป
สำนักอะไรดีเราอะ
นักอาจารย์หนุ่ม
สำนักอาจารย์หนุ่มค่ะทุกคน คุณเล่นนะ
โอ้เหลือเยอะนะ
ไม่ไม่ ชั้นสี่แล้ว พี่หนุ่มไม่ได้เหลือเยอะ อยู่ชั้นสี่แล้วทุกคน ต่อไปอะ ถ้าเราเดินมันจะโล่งแล้วนะ เขากำลังรื้อนั่งร้านออก เนี่ย ทุกคนขอบคุณมากเข้ามาดูกัน เดี๋ยวเราจะลงไลฟ์แล้วนะ
คลองไหนนะ ฮะ ไม่ผักเมืองคลองไหน ห้องแปด คลองแปด เขาไปสั่งเขาถูกหวยก่อน
กินอะไรคุณหนุ่ม
อืม
เออหนูเอาอันนี้
เอาอีกปะ
ไม่เอาแล้ว
ใช่ก็เหมือนที่
อันนี้เข้ามาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
เพื่อนๆเรากลับมาแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ขอบคุณที่เข้ามาดูกัน เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดินพาเดินไปไปรษณีย์หรือตลาดนัดทีโอทีก็ได้นะฝั่งนู้นนะ ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณสกลรัตน์คุณจิตป่าขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาดูขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ